สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ ย่าก็มาสวน มาสวนก็มาเก็บดอกอัญชันไปตากแห้งอีกตามเคยนะคะ เพราะว่าดอกอัญชันออกเยอะมาก อาทิตย์หนึ่งก็จะมาหนึ่งครั้ง วันนี้ก็ฝนไม่ตก ฝนไม่ตกอากาศดีนะคะ ลมเย็นสบาย ดอกอัญชันก็ออกเยอะมากเลยนะคะ มาช่วยกันเก็บหน่อยนะคะดอกอัญชันก็ย่าปลูกไว้ก็จะมีสองพุ่มเนาะ อยู่สองจุด เพราะว่าตรงอันแรกก็จะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ตรงนี้อยู่ตรงมุม อยู่ตรงมุมเสา ตรงหัวมุมพอดีเลย ก็จะออกเยอะมากตรงนี้ ย่าก็จะเก็บไปตากแห้งไว้ เวลาเราต้องการใช้ทำขนมหรือทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็เอามาใช้ได้สะดวกเนาะ นี่ค่ะ วันนี้อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ก็กำลังดีนะคะ
อ๋อมาเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาเลย เข้ามาเลยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักมันยังไม่เสร็จ
อ๋อ
มีน้ำไหลเราก็ผมมาเดี๋ยวอาบน้ำ
ขอบคุณค่ะ
ติดไหมครับเนี่ย
ไม่ติดเครื่องเป็นไรไม่รู้ดึงไม่ติดเลย
หัวเทียน
ไม่รู้เป็นไรอ่ะเหลือเยอะเลย
แชะแชะ
เออนี่เลยอะไรครับเอออ๋อสามเก้าสามเก้าติดไหมครับผม
เข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ
ธนาคารก็ได้ครับโอ้
กันหมาเฉยๆ
ครับ
กันน้องหมาเข้า
มาสองสามครั้งแล้วครับผมมาตัดทั้งหมดไปถ่ายน้ำมันเครื่องมั่งไปถ่ายน้ำมันเครื่องยัง เราไม่ใช้เราใช้อยู่แล้วเราก็ ที่ใส่
ไม่รู้ไปอะไรจะสิบห้าเลย
ครับเดี๋ยวลองดูเอามาให้สองอันเลย ตัวนี้เป็นตัวขอบในใน
นี่ค่ะ ได้เยอะเลยครั้งนี้ได้ เต็มตะกร้าเลยนะคะ นี่ค่ะ